ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปวัดฉลองแล้วนะครับเราจะให้ Google Map นะครับเป็นตัวนำเส้นทางของเรานะครับ ซึ่งเรามีโน้ตห้าเป็นตัวช่วย สแกนลายนิ้วมือนะครับแล้วก็กดไปที่ปุ่มนี้เลยฮะที่จะเป็นรูปไมค์ของ Google นะครับ วัดฉลองจังหวัดภูเก็ต
นี่คือข้อมูลบางส่วนเกี่ยวกับวัดชัยธาราราม
แล้วเรากดไปที่เส้นทางเลยนะครับ นี่ฮะจะขึ้นมาให้กดไปที่หา location ของที่เราอยู่ก่อนนะครับ ครับกดตัวนี้ปึ๊บเข้าไป
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามถนนพิสิทธิกรณีเข้าสู่ซอยราชปาทานุสรณ์
เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะครับ
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข สี่ศูนย์สองเก้า อีก แปด กิโลเมตร
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่วัดฉลองนะครับเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในจังหวัดภูเก็ตนะครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติบ้านใกล้เรือนเคียงที่มาก็จะมาร่วมกันกราบไหว้สักการะหลวงพ่อแช่มกัน ครับตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่กุฏิจำลองของหลวงพ่อแช่มนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างในกัน
ละเลยและลืมหลงเธอคงสำเนียงเป็นพินไหม และสายพินที่ตั้งขึงเธอบิดให้ตึงจนมากไป ถึงคราวดีดเล่นสายคงขาดพ้นไปในภายหน้า
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็ได้อยู่จุดที่สามของวัดฉลองแล้วนะครับซึ่งเป็นจุดที่มีความน่าสนใจอันดับต้นๆของจังหวัดภูเก็ตเลยนะครับซึ่งตอนนี้เราอยากจะพาท่านนะครับไปชมพระธาตุเจดีย์ของวัดฉลองเดี๋ยวเราจะตามกันไปชมกันเลยนะครับ
หนทางที่จะไหว้พระ วัฏฏะสงสารอันปลดปลง หนทางแห่งพุทธาคือหลีกลดละในโลภหลง และไม่ใช่อย่างฝุ่นผงที่โปรยลงลอยไปวันวันหนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบาน
สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะมานะครับกลับไปดูรีวิวของเราใหม่อีกครั้งนะครับมีทั้ง Google Map แล้วก็ Future ในว่าสมาร์ทโฟนต่างๆในการช่วยเหลือให้ท่านมาที่วัดฉลองนะครับสำหรับทริปวันนี้ขอบคุณมากครับ